สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง ผัดเห็ดนี่ค่ะ ผัดเห็ดที่ ที่คุณแม่ไปเก็บมานะคะ
ช่วยกันทำค่ะ
แล้วช่วยกันทำค่ะโมนิกเขาชอบเห็ดมากค่ะ อันนี้ก็มีน้ำพริก น้ำพริกปลาป่นพี่น้องเนี่ย น้ำพริกปลาแห้ง
น้ำพริกปลาป่น
แล้วก็กินกับข้าวนะคะ เอาลงมือเลยลูก
อันนี้เอาแต่ให้แม่พ่อหนูกินเผ็ดไม่ได้
เนี่ย อืม อันนี้แม่ก็จะเอาโรยนี่เลย นี่ โรยกินกับข้าว อ้าวหนูกินเลยลูก Let's go ลองชิมอันนี้ก่อน มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ ข้าวแลงค่ะพี่น้อง อื ม
Er der løg i?
อืมอืม ลองชิมก่อน
แม่ไม่เคย แม่ไม่
อืม
แม่ยังไม่ได้ชิม
เนี่ยหนูชิมก่อนลูก
หนูชิมแล้ว
อืม
อร่อย
อืมแบบพี่น้อง อืมไหน น้ำแม่ลอง อากาศเย็นๆเนี่ยพี่น้อง เริ่มเปิดความร้อนแล้วค่ะ เพราะว่าหนาวแล้ว ไหนลองชิมแต่เห็ด
อืมอืมอืม อืม
ลองชิมแต่เห็ด
อืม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 
เห็ดอ่อนๆเลยพี่น้อง ไปเก็บเห็ดมา ไหนลองชิมก่อน มาพี่น้องมาชิมนำกัน อืม ชิมนำกันค่ะ อืม อร่อยเนาะ อืม
อืม
ไม่
แม่
ชอบกินไหมคะ
เราทำแบบนี้พร้อมกันเมื่อกี้
อืม อืมแซ่บพี่น้อง หอมเห็ดใหม่ๆเลยค่ะ อืม
แต่หนูเพิ่งกินอ่ะ
ร้อน อืมร้อน
หนูเพิ่งกินบ้านพ่อ
อืมมันแค่ชิมไม่เฉยหรอก อยากกินเยอะ อืม อืมกินก็น้ำพริกพี่น้อง อืม หอมมาก หอมเห็ดอะพี่น้อง เห็ดอ่อนๆยังบ่แก่พี่น้องเลย อันที่แก่ก็สิเอาย่าง อืม
อืม
อืมกรุบกรุบแล้วเนาะ
อร่อย Det er også virkelig crunchy.
นี่มันนี่ต้องเอาอันนี้ลูกนี่นี่เอา baby นี่อ่ะ นี่อ่ะชิมอันนี้ลูกอ่ะ นี่ baby อันนี้อีกนี่นี่อันนี้นี่อีกนึงนึง นี่ อ่ะลองชิมให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะลูกนี่ อ่ะลองชิมสิ ชิมกับข้าวอ่ะ
แบบข้าว
เนี่ย ยกยกไปตรงให้ท่านผู้ชมดู อืมมันนี่เขาชอบกินเห็ดมากค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
นี่กินคนเดียว
อืม
ไม่มีข้าว
กินอย่างเดียว
อืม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  Jeg kan bedre lide den uden ris.
อืม อืม อืมเนี่ยอันนี้อันนี้อ่ะอืม อันเล็กๆน้อง อืมอันเล็ก
แม่อยากใส่ข้างบนข้าว
ๆนี่ น้ำมันบ่เมาเด้อพี่น้องเพราะว่าอัน เห็ดจนมันสุกไหม ผัดจนมันสุกคักๆเลย อืม อืม กินกับน้ำพริกเผ็ดๆจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังมาแกงสู่กินค่ะ เดี๋ยววันหลังมันเด็กมันเด็กไปเก็บเห็ดกับแม่ไหม
อืม อืม
มันอยากไปไหม
Sovsen og riset smager virkelig godt sammen.
อย่า
แม่ลอง
อืม
ลองชิม แบบนี้อะแบบไม่เอาเห็ด
อืมแม่ชิมแล้ว
แล้วก็กินกับข้าว
อร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อยมากค่ะ
อืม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 
อืม อืมแซ่บ น้องพี่น้องมั้งนะมันจะสินใหญ่ๆเดี๋ยวแม่เอาอันนี้ที่เบบีที่ชิมเบบีก่อน
อื ม
มันไอเห็ด
แม่อันนี้เป็นอะไร
แข็งดีดีพี่น้องบ่ฟอเด้ มันเขาจะออกใหม่ๆอะไรลูก
อันสีเหลืองๆอ่ะ
ไหนอะ
อันนี้
อืม ไม่รู้
อืม
นี่ กินดีๆ ไม่ชอบอันนี้เหรอ
อืม
ชอบอันนี้เหรออันนี้มันอ่อนกินได้
ชอบอันเล็กๆกับ
เดี๋ยวห้าให้ นี่อันนี้อันนึง นี่อ่ะ
Åh, jeg fik en af skålene.
นี่นี่อ่ะ ดอกอ่อนๆเลย
แม่ดู
เนี่ย
อืม
ดอกอ่อนๆ อืม
อร่อย อร่อยจะตายเลย
อร่อยมากค่ะ อืม หอมกระเทียมเนาะหนึ่งเนาะ
ฮะ
หอมกระเทียม
อืม
หืม เนี่ยลองเอากินกับข้าวหืม
อืม
หืมเอาไหม
อืม
หืม
แม่
หืม ไม่ชอบเหรอ
อร่อยจะเป็นลมเลย
<laughs> อร่อยมากใช่ไหมคะ
อืม
เลยจะเป็นลม อ่อนๆ เห็ดบ่หลายได้อพี่น้อง เห็ดน้อยเดียว เดี๋ยว กินแล้วเดี๋ยวไปเห็ดเห็ดล้างเห็ดไว้ใส่ ตู้แข็งไว้พี่น้อง
ให้พรุ่งนี้มั้ง
อืม
ใช่ไหม
ทำเตรียมไว้กิน วันหลัง
อืม
อืมอร่อยงั้นแม่ เอาข้าวอีกก่อนนะ
แม่ดูอ่ะ
เอาข้าวอีกก่อน
แม่ดูมันมีอันนี้อ่ะข้างในอ่ะ แม่ดูมันมีอันนี้ข้างในอ่ะหนูไม่ค่อยชอบอันนี้อ่ะ
ไม่ชอบก็วางไว้ข้างๆลูก
อืม
อุ้ยพี่น้องเบิ่นเข่าในเด้อมื้อนี้ เมิดมือเขาจะได้นั่ง อืม อืม นี่คะเอาอ่อนๆนี่อ่ะ
หนูไม่อยากเอาอันนี้อ่ะ
อ่ะวางไว้ข้างๆเหมือนมันจะ อันนี้อ่ะ นี่ก้าน เอาก้านถ้าไม่เอาอันนั้นมันอ่ะนี่ไงมอนี่นี่อันนึง นี่นี่นี่อันนี้ หนูเอาข้าวไหม
อืม
เอาน้ำพริกพี่น้อง น้ำพริกโรยเลยบัดทีนี้โอ้โห
เออ
แซ่บหลายพี่น้อง
ก็จะอิ่มแล้ว
ถ้าอิ่มแล้วก็พอลูก
อืม
เดี๋ยวถ้ามันอิ่มแล้วก็พอแล้ว
แม่ทำไมไม่อิ่ม กินข้าวอ่ะ
อืม
ตอนแม่กินข้าวเยอะแม่แม่อิ่มเร็วไหม
อืมเร็ว
หืม
อืมเดี๋ยวจะขอกิน เห็ดก่อน เห็ดใหม่ๆโดนๆปีละเทียแล้วพี่น้องได้กินนะเห็ดใหม่นะ
แม่ไม่ค่อยทำเห็ด
อืมเพราะว่าอันนี้เก็บมาเองอะลูก อันนี้แม่ไปเก็บมานะ
อืม
น้องอยากไปกับแม่ไหม
อืม
วันหลังลุงมันอยากไปกับแม่ไหมคะไปเก็บเห็ด
หนูไม่อยาก
หืม
หนูไม่อยาก ให้อันนั้นมันกัดหนู
อ๋อ มันแพ้นั้นเหรอ
อือฮึ อือฮึ
อืม
อือฮึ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 
อืมดังกรุบกรุบกรุบเลย
อือฮึ อือฮึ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 
อืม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  อืมจำไปก่อน
อืม
จำไปก่อนจำให้แม่
ตักให้แม่
อืมอันนี้ อืม อืม เอานึกว่าจะตักให้แม่
อ๋อ
อืม ครับ เอาอันเล็กๆอ่ะ
อืม
อันเนี้ย เอาส้ม อืมครับ เอากินเลยตอนนี้ อืม
Uh, undskyld. Uh, undskyld.
แต่ว่าป่านี่บ่ค่อยมีแมงพี่น้อง บ่ค่อยมีแมงมาเจาะเห็ด
แม่ง
อืม
ตอนแม่ไป ไปเก็บเห็ดครั้งหนึ่งใช่ไหม
อืม
อันใหญ่ๆอ่ะที่ที่แม่อีท เอาอันนี้เนื้อมันออกอ่ะ ใช่ไหมแม่ก็
อืม
อันนั้นน่ะมันยืดแม่อะแม่อันนั้นมันกัดแม่ไง
เนาะ ตัวดำๆเหรอ
อืม แล้วก็แม่ก็บอกตอนนี้ มันไม่ค่อยมี มีแมง
อืม มันไม่กัดแม่แล้ว สงสัยมันยังไม่ตื่นมั้งแม่ไปแต่เช้ามาก
อืม ทักพอมั้ง อิ่มแล้ว
ภาษาไทยพูดว่าอะไรคะ
ขอบคุณค่ะสำหรับอาหารค่ะ
ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ
ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ
มา
ขอบคุณสำหรับ
หันมาหาแม่เถอะ
<laughs> ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ
คุณแม่
คุณแม่
อืม